กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้ในขณะนี้ สิพามาเบิงภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายสำนักหลายอาจารย์เด้อพี่น้องครับในคลิปนี้ก็ได้มีตั้งแต่เด็ดๆเด้ นะครับอาจารย์ทอมบ้านไร่งวดที่ผ่านมาเพิ่นแตกสามตัวพี่น้องครับ ใบแท้เพิ่นมาแล้วเด้อ นะครับเป็นการทำนายตัวเลข ทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องผม ทิดแดงภาพพี่น้องมาเริ่มต้นคลิปนี้กันที่ข้อมูลแนวทางฝันเป็นจริงงวดที่ผ่านมาหนึ่งกรกฎาคมนี้เพิ่นจับคู่สี่หกนี่มาตรงๆเนาะ งวดนี้สิบหกกรกฎาคมพี่น้องครับ แปดสี่หก นะครับแปดหก สี่แปดและหกสี่ ก็เกือบสำเร็จตัวเก่าได้นี่เนาะนะครับสำหรับข้อมูลแนวทางของ ฝันเป็นจริงก็ได้มักน้ำเพิ่นกะ จวดจัดฟาดบึ้มเด้อนะครับพี่น้องครับฝ่าวเลาะหาลอตเตอรี่ว่าสันต่อไป สำหรับเลขซ้ำนี้ก็ได้เนาะนะครับฝันเป็นจริง ตามมาด้วยข้อมูลแนวทางของอาจารย์มิตรภานุพงศ์นะครับ สองตัวล่างเพิ่นเพิ่นสรุปลงให้เหลืออยู่หาหางเด้อเหลือศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ แปด สามกับแปด สี่พี่น้องครับอาจารย์แอดมิตรภานุพงศ์นะครับ แล้วก็ส่วนใบนี้นี่เป็นทั้งเทิงเพิ่นเด้อนะครับทั้งสองตัวแล้วก็ทั้งสามตัวเนาะ นะครับอาจารย์แอดมิตรภานุพงศ์พี่น้องครับ แนวทางข้างบนนะครับของแอดมินอุพี่น้องครับ วิ่งออกกำลังกายศูนย์เด้อนะครับศูนย์พี่น้องครับสองตัวนี้เพิ่นให้เม็ดเดียวศูนย์ สามพี่น้องผมนะครับสามตัวนี้เพิ่นจับเจ็ดศูนย์สาม สามศูนย์สาม สี่ศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สาม สองศูนย์สาม แปดศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม หกศูนย์สามนะครับพี่น้องเรียกว่ารูด หลักร้อยศูนย์ฮอดเก้ากะหักว่าได้เนาะนะครับก็สิบ่มี หาบ่บ่มีอยู่นี่เนาะนะครับหาก็บ่มีแล้วก็ ยังอีกก็บ่มีนะครับ นี่ละนะครับข้อมูลแนวทางของแอดมินอุข้างบนเพิ่นพี่น้องครับ สามตัวของอาจารย์ณภัทร จำจรัสศรีพี่น้องครับสิบหกกรกฎาคมพี่น้องผู้เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของอาจารย์ณภัทร จำจรัสศรีแคปไว้เด้อพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของคนชายแดนนะครับใบนี้เป็นชุด สองตัวทั้งเทิงเนาะนะครับสองตัวข้างบนเพิ่นสามหนึ่ง สามสอง สามเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกเก้า สองหนึ่ง สองสอง แล้วก็สองเก้านะครับ ถัดมานี่เป็น สองตัวทั้งลุมเพิ่นเนาะรูดสี่ว่าสั่นพี่น้องนะครับ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด แปดสี่ เก้าสี่ ศูนย์สี่ สองสี่ สามสี่ แล้วก็เจ็ดสี่นะครับโอ้ที่แดงก็ได้เนาะสี่แปด แปดสี่ สี่เก้า เก้าสี่ สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ สี่สอง สองสี่ สี่สาม สามสี่ สี่เจ็ด เจ็ดสี่สันดอกนะครับเพิ่นเน้นสี่เก้า เก้าสี่ แล้วก็สี่สาม สามสี่นี่นำนะครับสี่เจ็ด เจ็ดสี่นี่พร้อมเนาะ ของอาจารย์คนชายแดนข้างล่างเพิ่นเด้อนะครับ ของอาจารย์แอดประชาพี่น้องผมนะครับเก้าสี่สี่เก้าโอ้วังหันอาจารย์คนชายแดนเพิ่นเน้นอยู่ตัวนี้ นะครับเอาเม็ดเดียวเพิ่นเด้อนะครับพี่น้องครับอาจารย์แอดประชา ข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดอาโนนะครับพี่น้องครับเด่นหาหาแปดนี่เด่นกมูนะครับหาสี่หาหกหาเจ็ดสามตัวเจ็ดหาแปด นะครับอาจารย์อาโน แนวทางของแอดต้นหวายพี่น้องนะครับศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด สามศูนย์สี่ศูนย์ หนึ่งห้าสองหก ห้าสี่กับแปดสองนะครับใบนี้มีสองใบพี่น้องครับถัดมาอีกใบหนึ่งนี่นี่นะครับหนึ่งสองหนึ่งห้าหกห้าหกเจ็ดหกแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้ากับแปดสามเด้อนะครับข้อมูลแนวทางของแอด ต้นหวายพี่น้องครับบนล่างทั้งสองใบเนาะ พาพี่น้องมาที่แนวทางของแอดโตนะครับอาจารย์สุรชัยพี่น้องครับ ศูนย์หนึ่งห้าหก สี่เจ็ด สี่เก้านะครับสามตัวนี้สามศูนย์หนึ่งและ สามห้าหกนะครับ นะครับสามศูนย์หนึ่งกับสามห้าหกสามตัวเพิ่น แล้วก็เพิ่นเน้นห้าหก สามห้าหกนะครับข้างล่างนี่สี่เจ็ดเด้อ ข้อมูลแนวทางของแอดโตนะครับแอดโตก้องฟ้าพี่น้องครับ ใบนี้เป็นข้อมูลแนวทางของแอดหญิงลีร่มเกล้านะครับ เด่นล่างเพิ่นนี่แปดสามกับแปดเก้าพี่น้องนี่เนาะนะครับอันนี้เป็นชุดเต็ม นะครับเพิ่นก็ส่วนมากเพิ่นก็สิขีดขาทิ่มเนาะนะครับนี่ ก็สิมีบ่ขีดขาก็สิมีแปดสามนี่โอ้ศูนย์เก้านี่ก็บ่ขีดขานี่นะครับ กับแปดเก้าเนาะนะครับประมาณสามหางนี่แหละมีศูนย์เก้านำเด้อพี่น้องเด้อนี่ที่เพิ่นบ่ได้ขีดทับไว้ว่าซั่นต่อไป ข้อมูลแนวทางเป็น เด่นล่างครบ ของแอดหญิงลี่ลมเก่านะครับอันนี้ข้างล่างเด้อ แล้วก็ถัดมาอันนี้เป็นทั้งเทิงนะครับพี่น้องข้างบนเนาะสองตัวนี่แปดศูนย์กับแปดห้า แปดศูนย์นี่เพิ่นขีดทับเพิ่นวงกลมเอาแปดห้าซั่นเด้ นะครับสามตัวศูนย์แปดห้า สี่แปดห้า ห้าแปดห้ากับแปดแปดห้าเด้อ นะครับแอดหญิงลีร่มเกล้านะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อแอดครับ ข้อมูลแนวทางของเสคมนะครับข้างบนนี่ ห้าแปดนะครับข้างล่างนี่หกหนึ่งนะครับสามตัวนี้หนึ่งห้าแปดเด้อ เสคมนะครับ ตามมาด้วยข้อมูลแนวทางของอาจารย์บุญรอด พี่น้องผมข้างบนเพิ่นเด่นสี่กับเจ็ดนะครับเพิ่นจับใส่กันนำสี่เจ็ด สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า เจ็ดสองกับเจ็ดห้านะครับแล้วก็สามตัวแปดสี่ห้า ศูนย์สี่ห้า สองสี่ห้า แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดห้าและแปดสี่เจ็ด นะครับอาจารย์บุญรอดพี่น้องครับ อาจารย์เอกเมืองย่านะครับหลักสิบเพิ่นนี่สี่กับหกนะครับข้างล่างเนาะหลักหน่วยเพิ่นนี่ศูนย์กับหนึ่งกับสอง เพิ่นจับคู่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองนะครับหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองเด้อ อาจารย์เอกเมืองย่า ข้อมูลแนวทางของอาจารย์พิชัยนะครับพี่น้องครับ ข้างบนรูดศูนย์นะครับศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์ห้า สามตัวนี่ศูนย์สี่สอง ศูนย์สี่ห้า ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าห้า หกสี่สอง หกสี่ห้า หกเก้าสอง หกเก้าห้านะครับอาจารย์พิชัย ข้อมูลแนวทางของอาจารย์คมนะครับ ใบนี้ก็เก้าหนึ่งเพิ่นมาเด้อใบนี้นะครับงวดที่ผ่านมาเก้าหนึ่งเพิ่นมาเด้ งวดนี้ก็นี่ละนะครับเพิ่นเน้นให้แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด นะครับเน้นอีหลีนี่สี่หางแปดสาม แปดห้า เก้าห้ากับเก้าเจ็ด นะครับข้อมูลแนวทางข้างล่างชุดเต็มของ อาจารย์คม เพิ่นว่าเสกกระดาษให้เป็นเงินว่าสั่นพี่น้องนะครับจงรักษาใจเนาะ เน้นๆเลยเม็ดเดียวสองตัวทั้งเทิงเพิ่นสองศูนย์พี่น้องผม ปาติโทนะครับสามตัวแปดสองศูนย์ สามสองศูนย์ ห้าสองศูนย์เด้อสามหางนี่เพิ่นดอกจันเน้นไว้เด้นี่นะครับนี่ เน้นดอกจันไว้มีนัยยะที่สำคัญหลายๆและกะที่เพิ่นบ่ได้เน้นดอกจันนะครับศูนย์ สามแปดและกะห้าสามแปดเออ ข้อมูลแนวทางจงรักษาใจข้างบนเพิ่นนะครับ เสกกระดาษให้เป็นเงินเพิ่นว่าสั่นนะครับสาธุอาจารย์ นะครับแล้วก็ถัดมาเป็นข้างล่างเพิ่น ข้างล่างเพิ่นนี่ก็สี่แปด แปดสี่ สี่เก้า เก้าสี่เด้อนะครับซ้ำนี่พี่น้องครับ ก็ซ้ำสองหางไปกับนี่แหละเนาะสี่แปด แปดสี่ สี่เก้า เก้าสี่จงรักษาใจ เสกกระดาษให้เป็นเงินนะครับ ตามมาด้วยข้อมูลแนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่อง พี่น้องผมนะครับสามตัวเพิ่น สองเก้าห้า ห้าเก้าสี่ เก้าห้าเก้า หกเก้าห้า หกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้า เก้าห้าแปด แล้วก็สี่สองเก้านะครับสองตัวนี้เพิ่นว่าข้างล่างว่าสั่นห้าสี่เก้าสี่เก้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้ากับหกสี่ แอดนอหนูรู้เรื่อง ใบนี้คันผมจำบ่ผิดนี่เป็นของอาจารย์เพชรโคราชเนาะนะครับแต่ว่าอาจารย์ท่อมบันไดเพิ่นเป็นผู้แบ่งปันนะครับ ลายมือเพิ่นก็คือกันคือกันเด้นะครับโดยเฉพาะคันเพิ่นใส่โทนปากกาสีแดงสีน้ำเงินจังสิก็ว่าแม่นผู้เดียวกันพุ่นล่ะนะครับคันแม่นผิดพลาดจังไดก็ต้องกราบประทานอภัยหลายๆเด้อ นะครับงวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาจังซี่ล่ะนะครับ เจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่สาม หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสาม เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หกสามกับหกสี่พี่น้องครับข้อมูลแนวทางนี่ก็ได้เนาะนะครับ พี่น้องหัวเป็นของท่านใดนี่เว้าสู่ที่แดงฟังนี่เด้อที่แดงคิดว่าเป็นของอาจารย์เพชรโคราชเด้ตั้งแต่หลายปีเคยเคยอ่านอยู่นะนะข้อมูลเพิ่น นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์เขยโคราชนะครับเพิ่นเน้นให้หนึ่งสี่หก สี่หก หนึ่งสี่หนึ่งหก ข้างล่างนี่เก้าสองนะครับพี่น้องครับสิบหกกรกฎาคมหกแปดเนาะ สามตัวเพิ่นนี่เกือบเป็นเลขตัวเก่าเพิ่นนี่เนาะหนึ่งสี่หกวังหันนี่สองสี่หกนะนะครับอาจารย์เขยโคราช เฮงอีสานคนกาฬสินธุ์พี่น้องครับเด่นบนนี่ห้าสองหนึ่งนะครับห้าห้าหนึ่ง ห้าห้าสอง เจ็ดห้าสอง เจ็ดห้าหนึ่งเด่นล่างนี่ห้าเจ็ดสองนะครับห้าหนึ่ง ห้าห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า สองหนึ่งและสองห้าอาจารย์เฮงอีสานคนกาฬสินธุ์ ตามมาด้วยแนวทางของ คนทาลี่นะครับพี่น้องครับ กะนี่ละนะครับ พี่น้องผู้เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของอาจารย์คนทาลี่นี่แคปไวเดอร์ นี่สองตัวเพิ่นนะครับเพิ่นเน้นที่เพิ่นวงกลมแดงๆนี่แหละนะครับส่วนนี้สามตัวเนาะนะครับนี่ เน้นแห้งกันเป็นเจ็ดสี่เก้า เจ็ดห้าเก้า เจ็ดหกเก้า เจ็ดห้าแปดนี่ละ นะครับขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์ครับอาจารย์คนท่าลี่ เอาที่แดงพาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางของอาจารย์ท่อมบันไดบัตตานีนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นแตกสามตัวเด้อสี่สองหกเนาะเลขออกสองสี่หกพี่น้องครับ วันนี้สิบหกกรกฎาคมสามตัวเพิ่นนะครับเจ็ดเก้าห้า ศูนย์เก้าห้า เจ็ดเก้าหก ศูนย์เก้าหก เจ็ดหนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหก นะครับแล้วก็ถัดลงมาเป็นสองตัวเพิ่นเก้าห้า เก้าหก หนึ่งห้ากับหนึ่งหกเด้อ อาจารย์ทอมบ้านไร่นะครับใบนี้แต่เก่าขันบ่พอสามงวดนี่เพิ่นบ่เศร้าเด้ ก่อนหน้านี้นี่เพิ่นสามตัวแตกสามงวดติดพุ่นเด้อาจารย์ทอมบ้านไร่นี่นะครับที่แดงกะโอ้เป็นจังบุญอยู่ลงข้อมูลของเพิ่นให้พี่น้องเบิ่งอยู่ละนานะครับ เอาให้พาพี่พาน้องสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อนะครับอาจารย์ครับ เอาจักหางวดติดโหลดนะครับสำหรับสาวนี่ว่าสันเถาะสามตัวเนาะ แล้วก็ถัดมานะครับเป็น สองตัวล่างเพิ่นนะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ห้าหนึ่งกับห้าสองพี่น้องผม ครับอาจารย์ถ่อมบ้านไร่ ทิดแดงพาพี่น้องมาปิดท้ายคลิปนี้กันที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์รัชนกมีโชคนะครับอันนี้เป็นเด่นลางสามโตเด้อนะครับเด่นลางสามโต พี่น้องครับ ก็นี่แหละนะครับงวดนี้ชนกันที่เจ็ดเด้อนะครับเจ็ด สอง แล้วก็สี่นี่แหละนะครับอาจารย์รัชนกมีโชค ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเด้อนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ทุกๆรูปภาพเด้อนะครับเอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ